สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่นีน่าพาทุกคนไปเที่ยวนะคะฮาร์บินมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็กลับมาถึงเมืองไทยแล้วค่ะ ทีนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมาสรุปยอดให้ทุกคนฟังนะคะว่าเราไปเที่ยวมาเราได้อะไรบ้างนะคะ ได้แง่คิดอะไรบ้างได้ประสบการณ์อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ความหนาวเหน็บค่ะ มันหนาวถึงขั้วหัวของหัวใจเลยทีเดียวเลยค่ะทุกคนพี่นีน่าเกิดมานะคะ ไม่เคยเจออากาศติดลบถึง 20-25 องศานะคะบ้านเราไม่เคยมีใช่ไหมคะเราเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ของเราก็เจอแต่อากาศ 35 องศา 30 องศาใช่ไหมคะวันนี้พี่นีน่าขอบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่เลยแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนนะคะ ที่ยังไม่เคยไปเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะลองดูนะคะ ไม่ต้องไปถึงยุโรปอเมริกานะคะ ไปถึงฮาร์บิน แถบทวีปเอเชียของเรานะคะบรรยากาศฟินเวอร์เลยค่ะทุกคนไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ความหนาวนะคะบอกทุกคนเลยนะคะก่อนไปนะคะให้ save ดีๆนะคะชุดมีเท่าไหร่นะคะใส่เข้าไปให้หมดเลยค่ะชุดข้างในนะคะแล้วก็ประมาณ4ชั้นนะคะแล้วก็ถุงมือนะคะทุกคนเอามือออกมาไม่ถึง5นาทีค่ะคือมันจะเย็นเยือกเลยทุกคนเชื่อไหมว่าเอากระดาษทิชชู่ใส่ในกระเป๋าสะพายนะคะพอดึงกระดาษทิชชู่ออกมาจะมาเช็ดน้ำมูกนะปรากฏว่ากระดาษทิชชู่เป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะนี่สิเหตุการณ์อย่างนี้เราก็เจอมาแล้วมันเป็นของจริงเลยค่ะทุกคนเจอมาแล้วแบบมันโอ้โหเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยมันหนาวอะไรของมันกันขนาดนี้ใช่ไหมคะขอบอกเลยว่า สุดยอดมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเลยลองไปดูนะคะทุกคนที่ดูนะว่าแม่น้ำทั้งหมดของเมืองฮาร์บินนะคะกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะแม่น้ำไม่มีแม่น้ำมีน้ำแข็งแล้วก็รถขึ้นลงจากที่เรือวิ่งนะคะก็จะเป็นรถลงไปขับ อยู่บนสายน้ำแห่งนี้นะคะก็จะมีสะพานอันเก่าแก่ของเมืองฮาร์บินนะคะเป็นประเทศจีนเป็นเมืองที่ฮาร์บินเนี่ยจะเป็นเมืองที่หนาวที่สุดของประเทศจีนนะคะแล้วก็คนที่ไปเที่ยวนะคะไม่ใช่มีแค่ต่างชาตินะคะแม้แต่คนจีนเองก็เต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าประเทศจีนเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากๆเลยใหญ่ 18 เท่าของเมืองไทยเราเลยนะคะเพราะนั้น